สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มปล่อยใจปล่อยจอย จะมานำเสนอ Tool for Digital Enterprise ที่มีชื่อว่า Google AppSheet เป็น No Code Development Platform ที่มีความน่าสนใจ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ โดยเนื้อหาที่เราจะพูดถึงนะคะ จะประกอบไปด้วย No Code Development Platform คืออะไร No Code Platform ต่างจาก Low Code อย่างไร AppSheet คืออะไร AppSheet ทำอะไรได้บ้าง AppSheet เหมาะกับงานแบบไหน ข้อดีและข้อเสียของ AppSheet AppSheet มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ตัวอย่างแอปพลิเคชันที่ใช้ AppSheet และ demo ตัวอย่างการพัฒนาระบบงานโดยใช้ AppSheet ค่ะ งั้นเรามาดูกันในส่วนแรกนะคะ No Code Development Platform คืออะไร No Code Development Platform เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือ Database ขึ้นมาใหม่นะคะ โดยไม่ต้องผ่านการ coding ด้วยภาษา programming เช่นภาษา Python ภาษา JavaScript ภาษา C หรือภาษาอื่น ๆ ค่ะ นอกจากนั้นการพัฒนาแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ สามารถพัฒนาผ่านวิธีง่ายๆ เช่นการเลื่อน การคลิก หรือการขยับตามคำสั่งต่างๆ บนเครื่องมือที่ผู้พัฒนาได้ออกแบบมาให้แล้ว ซึ่งการพัฒนา Product แบบนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นการทำ Visual Programming หรือการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ผ่านการจัดการ graphic element โดยไม่ต้องเขียนโค้ดให้เสียเวลาค่ะ โดย No Code Development Platform นะคะ จะมีความรวดเร็วและความยืดหยุ่นในการพัฒนา ถูกออกแบบมาในรูปแบบเกือบสำเร็จรูป ทำให้การพัฒนาต่อยอดทำได้อย่างรวดเร็วและไม่ซับซ้อนนั่นเองค่ะ
No Code Development Platform แตกต่างจาก Low Code Development Platform อย่างไร No Code Development Platform คือแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ผู้ที่ไม่มีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรม สามารถสร้างซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดค่ะ ส่วน Low Code Development Platform นะคะ คือแพลตฟอร์มที่ช่วยให้การออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ ออกมาได้รวดเร็วที่สุดด้วยการเขียนโค้ดน้อยที่สุด เหมาะสำหรับคนที่เป็น Developer มากกว่าคนทั่วๆไปค่ะ เพราะผู้ใช้จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรม และยังช่วยให้ Developer ทำงานเสร็จเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ AppSheet คือเครื่องมือที่ช่วยในการสร้าง mobile application สำหรับใช้ในองค์กร โดยแทบไม่ต้องเขียนโค้ด ซึ่งมีฟังก์ชันการทำงานได้เทียบเท่าซอฟต์แวร์สำนักงาน พวก Enterprise Resource Planning หรือ ERP ตั้งแต่การทำเอกสาร การทำบัญชี การทำระบบจองห้องประชุม การเก็บข้อมูลความพึงพอใจพนักงาน การตรวจวัดสต็อกสินค้า การติดตามยอดขายของฝ่ายแผนการตลาด โดยสามารถเปิดใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ได้ทั้งในสมาร์ทโฟน และคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะค่ะ AppSheet ทำอะไรได้บ้าง 1. AppSheet สามารถสร้างแอปพลิเคชันสำหรับบันทึกข้อมูลทั่วไป โดยรองรับข้อมูลได้หลายแบบ เช่น ข้อมูลพิกัดหรือ location ภาพถ่าย ลายเซ็น เวลาปัจจุบัน QR Code Barcode RFID และอื่นๆ 2. AppSheet รองรับการทำ automation เบื้องต้น เช่น การส่งอีเมล สร้างไฟล์เอกสารอัตโนมัติ หรือแม้แต่การแจ้งเตือนผ่านไลน์ 3. หากติดตั้งผ่าน AppSheet Engine จะทำให้สามารถรองรับการใช้งานแบบออฟไลน์ และส่ง Push Notification ผ่านสมาร์ทโฟนได้ 4. สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการทำแดชบอร์ด หรือรายงานประจำเดือน ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อ Google Sheet เข้ากับ Google Data Studio หรือโปรแกรมอื่น ๆ เพื่อทำรายงานได้ค่ะ
ต่อมานะคะ AppSheet เหมาะกับงานแบบไหน 1 ค่ะ งานที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารด้วยระบบ Real Time Collaboration ระหว่างทีมงานที่อยู่หน้างานกับทีมงานเบื้องหลัง โดยหน้างานนะคะ ก็จะอาทิเช่น ทีมขาย ทีมลงพื้นที่หรือฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ ส่วนเบื้องหลังนะคะ ก็จะเป็นทีมการตลาดและช่างเทคนิคเป็นต้นค่ะ 2 ค่ะ งานที่ต้องการลดข้อผิดพลาดและการทุจริตที่เกิดจากพนักงานนะคะ หรือ Human Error and Fraud Prevention ค่ะ ซึ่ง AppSheet นะคะ สามารถตรวจเช็คความถูกต้องก่อนบันทึกได้ กรณีที่ต้องการกรอกอีเมล หรือเลขบัตรประชาชนรวมทั้งยังมีช่องให้กรอกแบบ Auto Complete เช่นเวลาที่บันทึกสถานที่ที่บันทึก ลายเซ็นของผู้บันทึกทำให้สามารถลดการทุจริตและไม่ต้องเสียเวลาบันทึกข้อมูลมากเกินจำเป็น ไม่เหมือนกับตาราง Spreadsheet ที่มีข้อเสียที่มากกว่าค่ะ 3 ค่ะ งานที่ต้องการลดความซ้ำซ้อนหรือ duplicate work และการใช้กระดาษในการทำงานหรือ paper process นะคะ โดย AppSheet จะช่วยให้องค์กรไม่ต้องเสียเวลาในการจัดทำเอกสารใหม่ในทุกๆเดือนค่ะ Advantage of Google AppSheet หรือข้อดีของ Google AppSheet นะคะ 1 ค่ะ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับฐานข้อมูล Database ที่มีความหลากหลายได้ค่ะ เช่น Excel Google Sheet Cloud SQL และอื่นๆ ค่ะ 2 ค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับ Google Product อื่นๆ ได้ เช่น Google Workspace Google Data Studio หรือ Google Map เป็นต้นค่ะ 3 นะคะ ช่วยให้สามารถบันทึกข้อมูลได้อย่างรวดเร็วจากหน้าแอปพลิเคชัน โดยไม่ต้องเปิดเข้า Database ค่ะ 4 ค่ะ สามารถปรับแต่งการใช้งานได้เองตั้งแต่การสร้าง UX UI ของหน้าแอปพลิเคชัน เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานเฉพาะบุคคลค่ะ และ 5 นะคะ สามารถทำงานได้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อจำกัดของ AppSheet หรือข้อเสีย Disadvantage of Google AppSheet ค่ะ 1 ค่ะ ไม่เหมาะกับการสร้างแอปพลิเคชันที่เป็น Public Application เนื่องจากระบบ AppSheet ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับ In-App Purchase นะคะ คือการซื้อภายในแอปพลิเคชันค่ะ ระบบการจัดการสิทธิ์การเข้าถึงที่ซับซ้อน และโทนของ User Interface ไม่ได้มีให้เลือกหลากหลายนะคะ จึงทำให้ AppSheet ไม่เหมาะกับการใช้ พัฒนาแอปพลิเคชันให้คนทั่วไปใช้งาน แต่เหมาะกับการพัฒนาเพื่อใช้ภายในองค์กรค่ะ 2 ค่ะ ไม่รองรับการเชื่อมต่อฐานข้อมูลแบบ NoSQL แต่จะรองรับการใช้ Spreadsheet เป็นฐานข้อมูล หรือใช้เป็นฐานข้อมูล SQL ที่มีอยู่ภายในองค์กรก็ได้ค่ะ 3 ค่ะ ไม่เหมาะกับการสร้างแอปพลิเคชันที่มีความซับซ้อนที่การใช้ Third Party API นะคะ เช่นการดึงข้อมูลมาจากที่อื่นหรือระบบสั่งซื้อของเป็นต้นค่ะ และ 4 ค่ะ การใช้ Spreadsheet ในการเก็บข้อมูลทำให้มีข้อจำกัดในการสเกลระบบนะคะ หากข้อมูลหรือตารางมีจำนวนมากในระบบ ระบบจะเริ่มช้าลงค่ะ และทำให้ไม่เหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ AppSheet มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง ในการใช้งานระบบ AppSheet นะคะ จะมีการคิดค่าบริการแบ่งตามระดับหรือเลเวลค่ะ โดยจะมีทั้งหมด 4 เลเวลนะคะ 1 ค่ะ คือ Starter สำหรับการใช้งาน Basic Feature รองรับการทำแอปพลิเคชันบันทึกข้อมูลง่ายๆ ผู้พัฒนาสามารถใช้งานได้ฟรีเป็นเวอร์ชัน Prototype ได้ในกรณีที่ผู้ใช้งานไม่เกิน 10 Account ค่ะ รวมตัวผู้พัฒนาหรือ Dev ด้วยนะคะ หรือในกรณีที่ผู้ใช้มากกว่า 10 คน จะเสียค่าบริการคิดเป็นต่อคนคนละ 5 ดอลลาร์ต่อเดือนค่ะ เลเวลที่ 2 Core ค่ะ คือสำหรับการใช้งาน Advanced Feature มีการทำงานในระบบอัตโนมัติ และเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้น ผู้พัฒนาสามารถใช้งานได้ฟรีเป็นเวอร์ชัน Prototype ได้ในกรณีที่มีผู้ใช้งานไม่เกิน 10 Account รวมตัวผู้พัฒนาหรือ Dev หรือในกรณีที่ผู้ใช้งานมากกว่า 10 คน จะเสียค่าบริการคิดเป็นต่อคนคนละ 10 ดอลลาร์ต่อเดือนค่ะ ที่ 3 นะคะ Enterprise Standard ค่ะสำหรับการใช้งานภายในองค์กรตามมาตรฐานทั่วไปสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ค่ะ และเลเวลสุดท้ายนะคะคือ Level Enterprise Plus ค่ะสำหรับการใช้งานภายในองค์กรที่ต้องการฟีเจอร์ครบครัน มีการจัดทรัพยากรในการทำงานที่สูง สามารถเชื่อมต่อระบบพื้นที่จัดเก็บไฟล์บนคลาวด์ Cloud Database API และ Enterprise Data Service ได้ค่ะ ซึ่งทั้ง Level 3 และ Level 4 จะต้องทำการ Request a Quote ไปยังเว็บ AppSheet นะคะ เพื่อสมัครและเสียค่าบริการเองค่ะ
ต่อมาจะพูดถึงตัวอย่างของแอปพลิเคชันที่ใช้ AppSheet กันนะคะ โดย AppSheet เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยพัฒนากระบวนการการทำงาน ด้วยฟังก์ชันที่หลากหลายในแอปพลิเคชันเดียว ใช้งานง่าย และตอบโจทย์การทำงานหลายรูปแบบค่ะ ตัวอย่างแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ AppSheet พัฒนาได้นั้นมีมากมาย อาทิเช่น ภาพในกรอบสีม่วงคือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Simple Survey ที่ใช้ในการสร้างแบบสำรวจหรือรวบรวมข้อมูล โดยสามารถเชื่อมต่อ Data Source และเพิ่มหรืออัปเดตคอลัมน์ได้ อีกทั้งยังสามารถ Regenerating โครงสร้างของคอลัมน์ใหม่ใน Editor ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนภาพในกรอบสีฟ้าคือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Occupancy Tracker ที่จะช่วยให้พนักงานสามารถติดตามการเข้าพักของลูกค้าด้วยการ Live Data ได้ค่ะ และภาพในกรอบสีเขียวคือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน HealthLog ที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อบันทึกเอกสารด้านสุขภาพ และอัปเดตข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน เพื่ออ้างอิงสถานะการฉีดวัคซีนหรือเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้อย่างรวดเร็วค่ะ อีกทั้งยังสามารถกำหนดฟิลเตอร์ความปลอดภัย เพื่อให้ผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน เข้าถึงรายการบันทึกได้เพียงแค่ของตนเองเท่านั้นค่ะ ถัดมาในภาพของกรอบสีเหลือง คือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Kanban Board หรือเครื่องมือ Project Management แบบ Agile ที่ใช้ในการติดตามโปรเจกต์บน Kanban Board หรือ Calendar View จากเดสก์ท็อปและโทรศัพท์มือถือค่ะ ส่วนภาพถัดมาในกรอบสีส้มนะคะ คือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Silent Expense ที่ใช้ในการบันทึกและจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายทางธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ของลูกค้า ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งบนเดสก์ท็อปและโทรศัพท์มือถือค่ะ และภาพในกรอบสีแดงนะคะ คือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน IT Ticketing ที่เอาไว้สำหรับให้พนักงานส่งข้อมูลต่างๆ และปัญหาด้าน IT ซึ่งแอปพลิเคชันจะทำการสร้างอีเมล Workflow หรืออีเมลอัตโนมัติ เพื่อส่งไปยังช่างเทคนิคและพนักงานที่ได้รับมอบหมายทำให้บริษัทมีความคล่องตัวและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาในกรอบสีชมพู คือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Order Delivery ที่ใช้ในการจัดการคำสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ อัปเดตสถานะของการจัดส่ง และส่งการแจ้งเตือนสถานะของคำสั่งซื้อให้กับลูกค้าโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนภาพถัดมาในกรอบสีโอรสนะคะ คือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Incident Report ที่ใช้ในการบันทึกและรายงานเหตุการณ์ เช่น การบาดเจ็บ อุบัติเหตุ รวมถึงรายละเอียดที่ตั้งและหลักฐานภาพถ่าย ตลอดจนบุคคลและยานพาหนะที่เกี่ยวข้องค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในภาพกรอบสีเนื้อ คือตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Lead Tracking ที่ช่วยในการติดตามลูกค้าที่เป็นเป้าหมาย เพื่อจัดการโอกาสในการขาย อีกทั้งยังสามารถทำให้แอปพลิเคชันแสดงแผนภูมิที่แจกแจงรายละเอียดตามภูมิภาค และตามเดือน เพื่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการขายว่าเป็นอย่างไรได้ด้วยค่ะ หากสนใจเกี่ยวกับตัวอย่างของแอปพลิเคชันที่ใช้ AppSheet นะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บ AppSheet Template นะคะ
มาดูในส่วนของ demo กันค่ะ ซึ่งใน demo นี้จะเป็นการสาธิตการสร้างระบบล็อกอินโดยใช้ AppSheet ค่ะ ซึ่งในระบบล็อกอินนี้จะแยกออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน คือส่วนของแอดมินกับส่วนของ User มาเริ่มกันที่การสร้างโฟลเดอร์ใน Google Drive กันก่อน เพื่อการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการกำหนดชื่อ Drive นะคะว่าระบบล็อกอิน จากนั้นนะคะคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ระบบล็อกอินที่สร้างเมื่อครู่ และทำการสร้าง Google Sheet ภายในโฟลเดอร์ของระบบล็อกอินค่ะทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น Account และเปลี่ยนชื่อชีตด้านล่างเป็น Account เช่นกันค่ะ และทำการตั้งชื่อคอลัมน์โดยให้คอลัมน์ A เป็น Username คอลัมน์ B เป็น Password คอลัมน์ C เป็น Image และสุดท้ายคอลัมน์ D เป็น Status ค่ะ เมื่อกำหนดคอลัมน์ใน Google Sheet เรียบร้อยแล้ว มาในส่วนของ AppSheet กันค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้า AppSheet แล้วให้คลิกที่ Create App และเลือกที่ Start with Existing Data ค่ะ ทำการเปลี่ยนชื่อแอปเป็น Login นะคะ ในส่วนของ Category เลือกเป็น Other ค่ะ จากนั้นกด Choose Your Data เลือกที่ Google Sheet จะแสดงหน้าที่เชื่อมกับ Google Drive ขึ้นมา โดยให้คลิกเลือกที่โฟลเดอร์ระบบ Login ที่ได้ทำการสร้างเอาไว้ค่ะ ซึ่งจะบันทึกไฟล์ Google Sheet ที่ชื่อว่า Account ซึ่งเราได้ทำการสร้างเอาไว้แล้วนะคะ ให้คลิกเลือกที่ไฟล์ Account ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Select ระบบจะสร้างแอปขึ้นมา และคลิกเลือกที่ Customize Your App ค่ะ ระบบจะแสดงหน้าของ Data ในส่วนของ Table ขึ้นมานะคะ โดยชื่อของคอลัมน์ที่แสดงอยู่ใน Table เนี่ยก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งเอาไว้ใน Google Sheet นั่นเองค่ะ การกำหนด type ของแต่ละคอลัมน์นะคะกำหนดให้ username เป็น text ค่ะ และ username ยังเป็น key ด้วยนะคะ เนื่องจาก username จะไม่สามารถมีชื่อซ้ำกันได้นั่นเองค่ะ ส่วน password กำหนดให้ type เป็น text ค่ะ ส่วน type ของ image นะคะกำหนดให้เป็น image ค่ะ และ type ของ status นะคะกำหนดให้เป็น enum ค่ะ จากนั้นเพิ่ม values โดยจะแบ่งเป็น admin กับ user เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่ Done ค่ะ ในส่วนของ Label นะคะ จะเลือกที่ username เท่านั้นค่ะ ดังนั้นต้องเอาติ๊กถูกที่ image ออกด้วยนะคะ และต้องกำหนดให้ทุกคอลัมน์เป็น require นะคะ เพื่อให้มีการกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องค่ะ จากนั้นคลิก Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ มาลองเพิ่ม User กันค่ะ โดยคลิกที่เครื่องหมาย Add ใน Preview App นะคะ ที่อยู่ทางด้านขวา จะแสดงหน้าให้กรอกข้อมูลตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ใน Table ค่ะ มาเพิ่ม User ในส่วนของ Admin ก่อนนะคะ ในช่องของ Username กำหนดให้เป็น Admin ค่ะ ส่วน Password นะคะกำหนดให้เป็น 1234 admin ค่ะ ช่อง Image นะคะ เมื่อคลิกในช่องที่ให้ใส่รูปจะแสดงหน้าต่างที่เชื่อมไปยังคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ โดยสามารถเลือกรูปภายในคอมพิวเตอร์ของเราได้ตามต้องการเลยค่ะ และช่องสุดท้ายนะคะก็คือ Status เป็นส่วนที่ใช้ในการเลือกนะคะว่าอันนี้เป็นส่วน Admin หรือ User ซึ่งในส่วนนี้จะเลือกเป็น Admin ค่ะ จากนั้นคลิก Save นะคะทำการเพิ่มในส่วนของ User กันค่ะ ในช่องของ Username กำหนดให้เป็น User ค่ะ ส่วน Password นะคะจะเป็น 1234 User ค่ะ ช่อง Image นะคะก็เลือกรูปตามที่ต้องการได้เลยค่ะ และในส่วนของช่อง Status นะคะก็จะเลือกเป็น User ค่ะ จากนั้นคลิก Save ค่ะ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ User Setting ค่ะ โดยในคอลัมน์ลำดับที่ 5 นะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น Head ลำดับที่ 6 เปลี่ยนชื่อเป็น Username และลำดับที่ 7 เปลี่ยนชื่อเป็น Password ค่ะ จากนั้นตรวจสอบ Type โดยกำหนดให้ Head มี Type เป็น Show ค่ะ และกำหนดให้ Type ของ Username และ Password เป็น Text ค่ะ จากนั้นนะคะกำหนดให้เป็น Show ทั้ง 3 ช่องเลยค่ะ ในส่วนของ Head มีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ โดยคลิกไปที่ Edit นะคะ จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาทำการกำหนดค่า Type Detail ในส่วนของ Category เป็น Section Header ค่ะ และกำหนดข้อความใน Content เป็นระบบ Login นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ในตอนนี้ระบบจะต้องใส่ username และ password ในการเข้าสู่ระบบเท่านั้นค่ะ ดังนั้นแล้วต้องเลือก require ในช่องของ username และ password ด้วยค่ะ หากว่าไม่ใส่ข้อมูลในช่องนะคะ ก็จะไม่ให้เข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นกด save ค่ะ หลังจากที่กด save ไปแล้วนะคะ จะปรากฏเครื่องหมายตกใจสีส้ม ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ให้เราไปที่ setting แล้วคลิกที่ offline mode ค่ะ จากนั้นปิดการทำงานในโหมด The app can start when offline เท่านี้เครื่องหมายดังกล่าวก็จะหายไปแล้วค่ะ เมื่อกำหนดข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของสไลด์ค่ะ เข้าไปในหน้าของ Data และคลิกที่เครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านหลัง Account จะแสดงหน้าต่างเพื่อยืนยันการสร้างสไลด์ จากนั้นนะคะ คลิกที่ Create a new slide for Account ค่ะ สไลด์ที่สร้างขึ้นมาใหม่จะอยู่ด้านล่าง Account นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว ให้ทำการเปลี่ยนชื่อสไลด์เป็น Account User ค่ะ ในส่วนของ Source Table นะคะ ให้เลือกเป็น Account ค่ะ และในส่วนของ Row Filter Condition ให้เลือกเป็น Create a Custom Expression จะแสดงหน้าของ Expression Assistant ขึ้นมาค่ะ ระบุคำสั่งนะคะ โดยกำหนดให้เป็น username ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ และตามด้วย user setting ทำการลบเครื่องหมายวงเล็บที่ครอบ username ออกก่อนค่ะ และกด Save ค่ะ ต่อไปเป็นการตั้งค่า UX ค่ะ โดยไปที่หน้า View จะแสดงหน้าการตั้งค่าของ Account ค่ะ ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของ Display สามารถปรับแต่งไอคอนได้ค่ะ เมื่อปรับแต่งเรียบร้อยแล้วให้กด Save ค่ะ หลังจากที่ปรับแต่ง UX เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการแยกหน้าหรือว่าการทำสไลด์ในแต่ละ User ค่ะ เพื่อให้หน้าแอปของเราเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น ซึ่งในการทำสไลด์นะคะ จะต้องเพิ่มสไลด์โดยคลิกไปที่เครื่องหมาย Add View ที่อยู่ด้านหลัง Primary Navigation ค่ะ จากนั้นคลิก Create a new View นะคะกำหนดชื่อเป็น Account User ค่ะ ในส่วนของ For this data ให้เลือกเป็น Account User นะคะ และปรับแต่งรวมถึงระบุข้อมูลให้ครบถ้วนตามนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของ Display สามารถปรับแต่งไอคอนได้นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ต่อไปเป็นการ Setting รายละเอียดของแอปค่ะ โดยเลือกไปที่ View และคลิกที่ Setting นะคะ ในส่วนของ Display Name กำหนดเป็นเข้าสู่ระบบ Login ค่ะ และในส่วนของไอคอนนะคะ สามารถปรับแต่งได้เช่นกันค่ะ นี่เป็นหน้าตาแอปของเราในตอนนี้นะคะ จากนั้นทำการกด Save ค่ะ เราจะทำการตั้งค่าให้ในกรณีที่เข้าแอปพลิเคชันของเรามาแล้วนะคะ ให้แสดงเป็นหน้าของระบบ Login โดยอัตโนมัติค่ะ โดยกดที่ Setting ในส่วนของ General กำหนดให้ Starting View นะคะ เป็น User Setting จากนั้นกด Save ค่ะ ซึ่งหากไม่มีการกรอก Username และ Password นะคะ ก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ค่ะ มาทดสอบการเข้าสู่ระบบด้วย Username และ Password ที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการเข้าสู่ระบบของแอดมิน จะเห็นหน้าแอปนะคะ ทั้งในส่วนที่เป็น Account แล้วก็ Account User ค่ะ มาลองเข้าสู่ระบบในส่วนของ User กันนะคะ ก็เห็นทั้งส่วนที่เป็น Account แล้วก็ Account User เหมือนกับที่เราเข้าสู่ระบบของ Admin เลยค่ะ แล้วถ้าหากจะกำหนดว่า Account ของ Admin เข้าระบบมาให้แสดงหน้าต่างไหน และ Account ของ User เข้าระบบมาให้แสดงหน้าต่างไหน ต้องมากำหนดในส่วนของ Data นะคะ จากนั้นเลือกที่ Account ค่ะ ทำการเพิ่มคอลัมน์โดยตั้งชื่อคอลัมน์เป็น User Key ในส่วนของ App Formula นะคะ จะกำหนดคำสั่งให้เป็น Username ตามด้วยเครื่องหมายเชื่อม และตามด้วย Password ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ มาตั้งค่า UX กันค่ะ เข้าไปในหน้า View นะคะ เลือก Account ซึ่ง Account จะเป็นส่วนที่ Admin สามารถเข้าถึงได้ค่ะ เราจะมากำหนดกันที่ Display ในส่วนของ Show If ค่ะ โดยจะใช้คำสั่ง lookup และทำการลบ username ออกก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วย user setting ค่ะ เปลี่ยนจาก password เป็น username นะคะ และตามด้วยเครื่องหมายเชื่อม จากนั้น copy ส่วนของ user setting มาต่อจากเครื่องหมายเชื่อม และเปลี่ยนจาก username เป็น password ค่ะ ในส่วนของ text value ให้ยึดข้อมูลจากส่วนไหนบ้างนะคะ text value ตัวแรกจะยึดจากหน้าชีตใน Google Sheet ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลค่ะ ส่วน text value ที่ 2 นะคะ เราจะยึดจากคอลัมน์ user key ที่ได้ทำการเพิ่มเอาไว้เมื่อครู่ค่ะ และ text value ที่ 3 นะคะ เราจะยึดจาก status ค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับและ admin นะคะ เพื่อจะระบุว่าเป็นส่วนของ admin นั่นเองค่ะ เมื่อมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าคำสั่งถูกต้องค่ะ โดยก่อนที่จะกด Save นะคะ ให้ทำการ Copy เอาไว้เพื่อนำไปใช้ในส่วนของ User ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ ไปที่ Account User นะคะ เลือกที่ Display และกำหนดในส่วนของ Show If เหมือนเดิมค่ะ แต่หน้าต่างนี้จะเป็นส่วนของ User ค่ะ ตรง Admin จะต้องทำการเปลี่ยนเป็น User นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ มาลองทดสอบการเข้าสู่ระบบกันค่ะ เมื่อ refresh หน้าเพื่อเข้าสู่ระบบครั้งแรกแล้วนะคะ ให้ทำการใส่ username และ password ที่ลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ หากไม่ใส่ข้อมูลอะไรเลยแล้วกด Save นะคะ จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ค่ะ ทดสอบเข้าสู่ระบบในส่วนของ status admin นะคะ จะแสดงหน้าของ admin ซึ่งก็จะเห็น user ทั้งหมดค่ะ และถ้าหากเข้าสู่ระบบด้วย status ของ user ก็จะแสดงหน้าของ User เท่านั้นค่ะ และนี่คือ reference หรือแหล่งอ้างอิงที่กลุ่มของเรานำมาใช้ในการศึกษาค่ะ นี่คือรายชื่อสมาชิกกลุ่มของพวกเรานะคะ วันนี้กลุ่มปล่อยใจปล่อยจอยขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel SWU Software Engineer เพื่อไม่ให้พลาดผลงานดีๆของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ